คือจริงๆอ่ะ ไอ้คันเนี้ยที่มาติดอ่ะ มันเป็นยาริสใช่ไหมอันนี้คือคันคันที่สามละ ก็คือที่เคย
อ๋อ
ที่บ้านเคยใช้อยู่แล้วนะก็จะมีเป็นเอ่อ อัลติสคันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นวีออสสองคัน อ่าแล้วก็มาเป็นเป็นยาริสคันนี้
ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นรุ่นที่สาม
ค่ะ
แต่ตอนแรกอ่ะไอ้คันเนี้ยจริงๆตัวยาริสเนี้ยมันประหยัดน้ำมันมากเลยนะมันก็วิ่งได้ถ้าวิ่งต่างจังหวัดก็ได้ยี่สิบกว่าโลลิตรอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่มีความคิดจะติดไง แต่คราวเนี้ย เหมือนมีทางทางเนี้ยโทรมาตามว่าผมสมัครไว้
โครงการ
แล้วจริงๆโครงการเขาจะหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วใช่ไหมแล้วพี่มงคล ผู้บอกว่าเขาต่อ
อ๋อใช่
เขาต่ออะไรอย่างเงี้ยเออเขาต่อผมว่าเออถ้าต่อก็น่าสนใจนะเพราะว่าถามว่าความความกลัว
ใช่
เรา ไม่ได้กลัวนะเพราะว่า ไอ้สองสองคันสามคันที่เคยใช้มาแล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนตอนติดละเราจะหาหาอู่ที่มันที่มันเอ่อติดตั้งมาตรฐานอะไรเงี้ยก็ใช้มาไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งทั้งสามทั้งสามคัน
มาตรฐาน
เออก็เลยมาติดคันนี้พอดีที่ว่าได้ลดหมื่นหนึ่งแล้วกัดบัตรแดงๆอ่ะผมไม่แน่ใจโปรโมชั่น
บัตรแดงบัตรสมาชิกเป็นบัตรใช่ค่ะ
เขาบอกว่าได้ลดอีกลิตรละบาท
ลิตรละบาท
หมื่นลิตรอะไรทำนองเนี้ยอืม
หนึ่งลิตรแล้วก็หลังจากนั้นก็ลิตรละห้าสิบสตางค์
แต่ที่ผมกลัวคือกลัวมันจะวิ่งไม่ถึงขั้นต่ำเขานี่แหละเพราะว่าไอ้คันเล็กนี่มันใช้น้อย
ใช้น้อยใช่ค่ะ
เออแต่ว่า บางทีเราอาจจะคิดว่า ไอ้รถใช้น้อยอ่ะบางทีมันมันไม่ได้ใช้น้อยหรอกคือน้ำมันมันแพง
อื
เดี๋ยวพอมันเป็นแก๊สอ่ะด้วยธรรมชาติอ่ะ
ม มันจะเยอะ
พอเชื้อ พอเชื้อเพลิงถูกเหมือนกับคุณเคยเติมลิตรละสามสิบห้าบาทแล้วพอมาอีกวันหนึ่งคุณไปเติมแก๊สลิตรละสิบสามบาท
อืม
มันก็จะมีความรู้สึกอยากขับรถอยากเที่ยวอะไรเป็นปกติ
ใช่ใช่ใช่
อันแต่มันต้องสองประเด็นบางคนเขาขับน้อยจริงนะแต่บางคนขับน้อยเพราะ เพราะน้ำมันแพงจริงมันสำคัญที่
ตัวกัน
ที่อู่อู่แรกบางคนน่ะ
ใช่ค่ะใช่
บางคนน่ะเอ่อ เอาว่ากันตามจริงนะ
ใช่
ติดแล้วพังก็เคยเจอ
อืม
บางคนก็แบบเน้นอู่ถูกๆติดถูกๆคือเอาชุดถูกสุดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อันนี้เคยแต่ เคยเจอกับกับตัวจริงพวกเพื่อนฝูงญาติอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
แล้วก็ บางคนก็เน้นบอกว่าอะไรนะ ติดเราต้องหาที่ติดใกล้บ้านเวลาไป service จะจะสะดวกแต่นี้ผมว่าไม่ไม่เกี่ยวคือติดทีแรกอ่ะต้องหาอู่ที่มันเก่งจริงๆ
มาตรฐานใช่
ถ้าติดอู่ที่เก่งจริงอ่ะใช้ยาวจะไม่เสียเลยไอ้ service อ่ะ เราไป service ใกล้บ้านได้เพราะไอ้ service นี่มันง่ายๆไงแค่อะไรนะผมจำไม่ผิดก็มีจะมีแค่เปลี่ยนกรองแก๊สนะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนอะไรตามระยะเขาอะท่อบางทีมันก็ท่อยางพอใช้มันนานๆนะมันมีการกรอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยจริงๆอะติดอะ ติดได้เลยเพราะว่าวิกฤตไม่วิกฤตยังไงผมว่ายังไงก็ถูกกว่าเท่าเท่าหนึ่งแน่นอนแต่ถ้าแพงจริงอาจจะถึงถึงสองเท่าเนาะเพราะผม
เอาหนึ่ง เออใช่ใช่
ผมจำได้ว่าไอ้คันแรกนะ คันแรกที่ติดเลยอะสมัยนั้นอะมันปี ประมาณห้าศูนย์เปล่าไม่รู้นะ จำได้ว่าสมัยนั้นเขาเรียกว่าน้ำมันสี่ลิตรร้อย ไอ้สมัยนั้นอ่ะคือคนแม่งตกใจมากเลยนะแล้วแก๊สมันลิตรละเก้าบาทสิบบาทไง
อืม
ไอ้ตอนนั้นอ่ะแบบเพราะเราอะขับขับมานานขับมาตั้งแต่สมัยก่อนเบนซินขับตอนแรกเบนซินมันยังลิตรละแปดบาทเองนะสมัยนั้นอ่ะสมัยเด็กเด็กๆเลยอ่ะ
เมื่อก่อนนี้
จนมันขึ้นมาแบบจากแปดบาทพอขึ้นมายี่สิบห้าคนมันโอ้โหเหวอเลยอ่ะแพงมากนะสมัยนั้นยี่สิบห้าบาทแพงมาก
แล้วก็วิวัฒนาการ
คันนี้ผมก็เขาให้ส่วนลดหมื่นหนึ่งใช่ปะ
ใช่
แทนที่เราจะติดรุ่นถูกสุดแล้วก็เอาหมื่นหนึ่งนี่แหละไปติดเป็นตัวที่มัน
แรงสุด
เพราะว่าเราใช้ยาวไง ก็ใช้ยาวอย่างคันเก่าก็คือใช้จนมันเออ เออรู้สึกแก๊สอ่ะมันต้องใช้ได้สิบปีแล้วก็ มาตรวจต่อได้อีกห้าปี ผมใช้มาจนสิบสาม สิบสี่ปีผมถึง ขายตอนขายก็ไม่ได้ขายยากสำหรับผมนะผมก็คนอื่นไม่รู้
ค่ะ
เพราะว่าบางอ่ะเราอาจจะชอบโพสต์เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกแก๊สรถยนต์แล้วแบบบางทีคนเขาเห็นไงว่าเราใช้แล้วไม่พังพอเราโพสต์ขายรถไปก็สัปดาห์เดียวมีคนมาซื้อมาเอาไปเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ได้ เยี่ยมเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ก็เหมือนกับได้มานั่งคุยหาความรู้กับคุณเปาเนาะ
อืม อืม
ได้นั้นก็วันนี้รอรับรถแล้วใช่ไหมคะยาริส
ครับ เนี่ยรออยู่
สีแดงเดี๋ยวก็เสร็จสักครู่หนึ่งนะงั้นก็มั่นใจในมงคลออโต้เซอร์วิส
รออยู่ อืม ครับ
นะคะค่ะงั้นก็กะทิก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ที่แบบมาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราในวันนี้นะคะ
ได้ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับผม